นักโบราณคดีกู้หอยยักษ์ย้ายกินมนุษย์ขึ้นมาใต้ทะเล หัวโล้นเห็นรูปร่างตื่นเต้นทันที เพราะเขารู้ว่าอาจมีไข่มุกฮิวแรนฟิซ่อนอยู่ข้างใน เพื่อยืนยันการคาดเดา จึงตัดสินใจเปิดไม้พยุงยักษ์ย้าย ในทันใดนั้นคนหัวโล้นก็นำเทียนและฟางมาแกว่งบนมัน จากนั้นดึงมีดกระดูกงูพิเศษออกมา จากนั้นท่องคาถาอย่างเงียบๆ ขอพระเจ้าคุ้มครอง จากนั้นใช้มีดเดินวนไปวนมาที่ปากหอยยักษ์ ไม่คิดว่าหอยยักษ์จะอ้าปากจริงๆ หัวโล้นเห็นรูปร่างรีบเอาแจ็คยัดปากเขา ไม่พูดสองคำก็งัดเปลือกหอยยักษ์ย้ายออก เป็นไปตามคาด มีทารกสีเขียวเรืองแสงซ่อนอยู่ข้างใน หัวโล้นรีบดึงกริชออกมา ระมัดระวังรอยขีดข่วนฟิล์มของเนื้อหอย เอาไข่มุกเฮอร์นิตออกมาจริงๆ เล่าว่าเมื่อเห็นน้องไข่มุกร่ำรวยมาก อวยพรแฟนคลับที่เห็นขอให้ราบรื่นร่ำรวย คนทั้งปวงแทบไม่เชื่อสายตาของเขาเอง หัวล้านที่มีความรู้ให้พวกเขาทันเวลาวิทยาศาสตร์ ปรากฏว่าหอยยักษ์พันปีดูดซับแก่นแท้ของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ ในที่สุดก็ได้ให้กำเนิดไข่มุกอันล้ำค่า ในขณะที่ปลาเมอรีนในทะเลถูกดึงดูดด้วยแสงของไข่มุกจึงว่ายเข้าหาหอยเพื่อหวังขโมยไปด้าน สุดท้ายกลับถูกหอยยักษ์ย้ายจับเสียชีวิต ค่อยๆ กลายเป็นหินเมื่อเวลาผ่านไป จึงเกิดเป็นไข่มุกเฮอร์นิตในปัจจุบัน สิ่งนี้มีมูลค่าสูงถึงหมื่นเหรียญ แต่คนหัวโล้นที่โลภเงินก็ไม่พอใจเมื่อได้ทรัพย์สมบัติมาแล้ว รวมทั้งต้องการยึดหอยยักษ์ย้ายไว้เป็นของตนเองด้าน แต่นักโบราณคดีอีกคนหนึ่งไม่เห็นด้วย เขากล่าวว่าหอยยักษ์ย้ายตัวนี้มีชีวิตอยู่มาเกือบพันปีแล้ว มันได้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตทางจิตวิญญาณมานานแล้ว ตอนนี้สมบัติที่ต้องการก็ได้รับแล้ว ถ้าไม่งั้นเราก็ปล่อยมันไปเถอะ หลังจากการเกลี้ยกล่อมจากเพื่อนฝูง ในที่สุดหัวล้านก็ประนีประนอมจึงปล่อยหอยยักษ์ย้ายพันปีกลับลงทะเล